สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ด ชื่อนางสาวอรัญญา กิ้มแก้ว ชื่อเล่นชื่อแก้มใสค่ะ รับบทเป็นคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งศูนย์สองแปดเก้าหก ชื่อนางสาวธนนันท์สุทิน ชื่อเล่นนานาค่ะ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดห้า ชื่อนางสาวอนิสาเมืองจันทร์ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หกแปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่ค่ะ นางสาวกุณิภาพงษ์สามรับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดค่ะ ชื่อนางสาวมัจยาประชุมทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านะคะ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูชื่อครูพี่แอนนะคะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับวิชาศิลปะค่ะ เด็กๆคะ
ค่ะ
เด็กๆรู้จักชื่อกันหรือยังคะ
ยังเลย
ยังค่
ยังค่
ค่ะ
ะ
ะ งั้นเพื่อนๆทุกคนช่วยแนะนำตัวกันนะคะว่าตัวเองชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อพลอยนะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนเราชื่อเมย์นะ
สวัสดีนะเพื่อนๆเราชื่ออิงนะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนเราชื่อน้ำนะ
เด็กๆชอบระบายสีกันไหมคะ
ชอบค่
ชอบค่
ชอบค่ะ
ะ
ะ
อืมแล้ววาดรูปล่ะคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากค่ะ
แต่ว่าวาดไม่ค่อยสวย
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูว่าสวยมากค่ะ
อืมเก่งจังเลยค่ะ
เพื่อนคนนี้ก็วาดสวยค่ะ
หนูวาดไหม
ว่าสวยทุกคนเลย
เย้
เย้ อ้าว วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนศิลปะเกี่ยวกับการวาดรูปแล้วก็การระบายสีค่ะ โจทย์ของครูในวันนี้ที่จะสั่งให้นักเรียนได้ทำนะคะ คือระบายสีและวาดรูปในสิ่งที่ตัวเองอยากวาดและก็สิ่งที่ชอบค่ะ เสร็จแล้วนำมาส่งครูนะคะ
หนูชอบหมาค่ะ
หนู
อะไรนะคะ
ชอบหมา
ก็วาดหมาเลยค่ะ
หนูชอบทะเลค่ะ
ทะเล
หนูชอบแตงโมค่ะ
แตงโมชอบทานเหรอคะ
ครูคะแตงโมสีอะไรอะคะ
อะ แตงโมสีแดงค่ะ เปลือกเป็นสีเขียว แล้วก็มีลายค่ะ
ทำไมเปลือกมันสีเขียว
มันเป็นพืชค่ะลูก
อ๋อ
เม็ดมันกินไปแล้วมันจะโตในท้องไหมคะ
ถ้ากินมันมันไป
อะไรนะลูก
กินเมล็ดแตงโมอะค่ะ มันจะโตในท้องไหมคะ
ไม่นะคะลูก ลูกไปได้ยินมาจากไหนคะเนี่ย
เห็นเขาพูดกันค่ะว่าถ้ากินเมล็ดมันจะโตเป็นต้นไม้ในท้องค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ มันไม่โตในท้องลูก
ขอบคุณค่ะ
มันโตไหนไหนอะคะ
มันย่อยสลายได้ค่ะลูก
แล้วพลอยล่ะ
เราอ่ะชอบกินเลมอน
ไม่เปรี้ยวเหรอลูก
อุ้ย
น่าจะเปรี้ยวนะคะ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่อ่ะเราชอบ
อืม โอเค
อ๋อ
งั้นถ้าทุกคนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร งั้นก็เชิญวาดได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เธอวาดอะไรอ่ะ
แล้วว่าทะเลเธอล่ะ
เราวาดเลมอน
เลมอนสีอะไรอ่ะ
สีส้มไงฉันอ่ะชอบกิน บ้านเรา
ปลูกเป็นอ่าวเลย
จริงเหรอพาเราไปเที่ยวที่นั่นได้ไหมอ่ะ
เราอยากไปกินด้วยอ่ะ
แต่เลมอนมันเปรี้ยวนะ
เมล
เมเมเมลอนบ้านเราหวานอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ปลูกเป็นอ่าวเลย
พาเราไปเที่ยวที่บ้านหนูบ้างได้ไหมอ่ะ
หรือวันไหนเธอพามาให้เรากินมั่งดิ
เราเราไม่อยากขี่มาโรงเรียนอ่ะ
เด็กๆคะ
เศร้าเลย
เดี๋ยวครูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเด็กๆทำไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอดูหน่อยว่าอะไรนะนี่ไงสวยไหม
อุ้ยดูหนูดูหนูเหมือนอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย เลมอนเหรอ
ใช่ไงเราทำไมอ่ะของพวกเธอก็ไม่เห็นจะสวยเลย
อยากว่าเพื่อนสิทอง
ทำไม ทำไมล่ะของเธอก็ไม่เห็นจะสวยเลยนี่วาดอะไรเนี่ยเนี่ยขี้ก้างจังเลย
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อน
อย่าว่าเพื่อน แบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้
ทำไม
เออ
อ่ะเราฟ้องครูนะ
เดี๋ยวพ่อกลับมาโดนฟ้องแน่
เดินกัดหูเลย
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก เพราะว่าระบายสีกันเลยดี โอ๊ยเมย์ทำไมอ่ะ เมย์เอามานี่เลยนะ
ไม่ให้
ฉันหยิบก่อน
เราไม่ให้
ทำไมอ่ะก็เราอยาก
เราหยิบก่อนนะเราไม่ให้ เราไม่ให้ เฮ้ยกลับมานั่งโต๊ะนะ เดี๋ยวก็โดนตีหรอก ครูตี
เดี๋ยวบอกครูแน่พวกเธออะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ แล้วเราอยากระบายสีอ่ะ
บอกครูแน่แย่งกันเอ้ยแย่งแย่งสีกันทำไมอ่ะทำไมไม่แบ่งกัน
ก็มี
เออทำไมไม่แบ่งกันอ่ะ
ก็มี
เดี๋ยวบอกครูแน
ก็เราหยิบก่อนน่ะ
กูมาโดนตีแน่
พวกเธอสองคนน่ะ
อย่าเป็นคนขี้โม้สิ
ก็เราอยากได้อ่ะ
ไม่ให้
ครูคะครูคะเขาทะเลาะกันค่ะ
เกิดอะไรขึ้นลูก
เขาแย่งสีหนูค่ะ
ครูคะหนูหยิบก่อนค่ะ
ไม่ค่ะหนูอยากก่อนค่ะ
หนูหยิบก่อน
ไหนไหนใครเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
หนูค่ะ
ค่ะหนูค่ะ
เขาแย่งกันแล้วครูวิ่งรอบห้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เขาไปนั่งโต๊ะตรงนู้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เมย์ค่ะเมย์เป็นคนวิ่งไป
หนูวิ่งไปเขาจะตีหนูค่ะหนูต้องวิ่งไปตรงนั้นค่ะหนูอยากระบายค่ะ
แต่หนูก็อยากระบายค่ะครูหนูวาดเสร็จแล้วแต่ครูไม่ให้
ครูบอกก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำว่าอะไรคะ
แบ่งปันกัน
ใช่ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าใครมีสีก็ให้เพื่อนยืมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้ทำตามที่ครูบอกหรือเปล่าคะ
หนูพยายามห้ามเพื่อนแล้วค่ะแต่เพื่อนไม่ฟัง
ใช่ค่ะหนูก็ห้ามแล้ว
งั้นครูจะไม่ลงโทษค่ะ แต่ครูอยากจะให้พวกเราได้รู้นะคะว่าการแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่แบ่งกันปันกัน เราจะมีเพื่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วเราอยากจะไม่มีเพื่อนหรอคะ
ไม่
ไม่
ไม่ค่
อยาก
อยากงั้นเราต้องทำยังไงคะ
ะ อ๋อ
แบ่งกันค่ะ
แบ่งกันค่ะ ใช่ ไหนหยิบดินสอปากกาที่เราแย่งกันเมื่อกี้นี้สิ เราต้องทำยังไง
เราต้องแบ่งกันค่ะ
อ่าใช่แล้ว
เอาขอโทษนะสำหรับเมื่อกี้
เราก็ขอโทษเธอนะ
โอเคเราให้เธอระบายสีก่อน
โอเค
เกี่ยวก้อยกันสิ
เห็นไหมบอกแล้วรักกันดีกว่าลบกัน
ค่ะ
เราจะไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมคะใช่
ใช่ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
งั้นเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ทำอะไรเอ่ย วาดรูป
วาดรูประบายสีค่ะ
ใช
ผู้คะของหนูสวยไหมคะ
่ สวยมากเลยลูก
ครูคะแล้วของหนูล่ะ
เก่งมากค่ะของค่ะครูวาดแตงโมเหมือนที่บอกเลยว่าตัวเองชอบแตงโมใช่ไหม
มีแตงโมด้วย ใช่ค่ะ
ไหนดูสิ
ของหนูค่ะ
นี่คือตัวอะไรคะ
หนูบอกครูแล้วนะคะ
อื
แม่ครูหนู
ม
หมาหมาค่ะหมาภาษาอังกฤษว่า
หมา สุนัข
เออ
อะไรคะ
dog
ดอก ดอก
เย้ เก่งมาก
ดอก
โอเค งั้นเราทำงานของตัวเองให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เอามาส่งค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่เรามีพระอาทิตย์
นี่เราเป็นทะเลด้วย เธอเคยไปกันไหมทะเลอ่ะ
ไป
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 แล้วชอบไปเล่นทรายที่ทะเลนะ
ครูคะ
เธอชอบไปเล่นไหม
หา
เออชื่อปอยเขียนยังไงคะหนูเขียนไม่เป็นค่ะ
ปอปลาค่ะ
โพพาน
พอพาลอลิง
แล้วก็อะไรคะ
ออ่างค่ะ แล้วก็ยอยักษ์ค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ลายมือสวยจังเล
ของเราสวยกว่าเราชื่อเม
ย
ไหนไหนใครเขียนชื่อตัวเองได้บ้าง
ย์ของเราสวยกว่าหนู
โอ้ยสว
เก่งจังเลยลูก
ย
หนูก็เขียนได้ค่ะ นี่ค่ะ
อิงเหรอคะลูก
ใช่อ่ะ หนูชื่ออิงค่ะ
อิงเป็นงองูนะคะลูก
งองูเขียนยังไงเหรอคะ
เอามาค่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะคะ งองูเขียนอย่างนี้นะลูกอ่ะลองลูกลองเขียนใหม่ดิ
งองู เย
ชื่ออะไรนะ
้เขียนงองูได้แล้ว
อีกงเหรอ
เขียนแบบนี้เหรอคะ หรือว่าต้องลบอันนี้ออก
ใช่ค่ะลูกกอไก่ออกนะลูกนะ
อ๋ออิง
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
อ้าวโอเค ไหนใครทำเสร็จแล้วยกมือขึ้น
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
หนูค่ะ
งั้นต่อแถวมาส่งครูนะคะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะของหนูเอายืนเป็นแถวค่ะ ไหนมีปากกาไหมคะ มีกระดาษปากกาไหมคะ ปากกาแดงเลยไหมคะ
เอาปากกามาให้ครูหน่อย
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้สามดาวเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมได้เยอะจังเลย
โอ้ได้สามดาวเหมือนกันเลย
คุณได้สามดาวด้วยเหมือนกันเลย
หนูอยากได้สามดาวบ้างค่ะ
อยากได้ห้าดาว
ไก่ย่างเหรอลูก
โอ้ได้ทั้งสามดาวเลย
เก่งอ่ะเก่งอ่ะได้เหมือนกันเลยนี่
ของนานาได้กี่
ของน้ำได้ สามเหมือนกันเลย
อื
เฮ้ยเหมือนกันหมดเล
ม
อ้าวเสร็จแล้วไปนั่งที่ค่ะ
ย
อ้าวและในวันนี้นะคะชั้นเรียนของเราก็ได้จบกันไปแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
อ้าวและก็ คติประจำใจและสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้ที่ ลูกๆทั้งสองคนได้ทะเลาะกันนั้นคืออะไรคะ ไหนลองพูดซิใครก็ได้สักหนึ่งคน
การแบ่งปันกันค่ะ
แล้วก็อะไรอีกคะน้องน้ำ
คุณขอตอบได้ไหม
ได้ค่ะ
ความสามัคคีค่ะ
เก่งมาก
การให้อภัยค่ะ
เก่งมากค่ะ
ให้ค่ะการความผิดก็ต้องขอโทษค่ะ
เก่งมากค่ะทุกคน พวกเราจะต้องสามัคคีกันเอาไว้ให้มากๆนะคะ เพื่อนกันต้องรักกันต้องแบ่งปันกันนะลูก
ค่ะ
งั้นครูขอลาไปก่อนนะคะ
อ่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
มาสอนอีกนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วคุณครู